สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรีส์ชมรมคนรักภาษา HTML แท็กต่อไปจะเป็นแท็ก head แท็ก head เนี่ยก็คือส่วนนี้นะครับ ก็จะวางอยู่ข้างในของแท็ก HTML head เนี่ยนับว่าเป็นแท็กที่สำคัญมากอันหนึ่ง วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือแท็ก head เนี่ยมันจะเป็นคอนเทนเนอร์หรือตัวที่ครอบพวกข้อมูล Metadata ต่างๆ ก็คือข้อมูลที่เกี่ยวกับข้อมูล <laughs> data about data แล้วก็อันนี้มันจะอยู่ภายในแท็ก HTML แท็กเมื่อกี้ แล้วก็ body เนี่ยอยู่ต่อกันนะ ไม่ได้อยู่ข้างในนะครับ Metadata เนี่ยคือข้อมูลที่เกี่ยวกับเอกสารของ HTML นั้นๆ ซึ่งมันจะไม่แสดงออกมาให้เราเห็น แต่ว่ามันจะมีการทำงานอยู่เบื้องหลัง ปกติก็จะใช้สำหรับการตั้ง title นะครับ character set style ซี เอส เอส ต่างๆ script ก็คือ JavaScript แล้วก็ information อื่นๆ แบบว่าตั้งแบบเป็นพวกว่าใครเป็นคนเขียนเอกสารนี้บ้าง แล้วก็พวก keyword อะไรอย่างเงี้ยก็มาตั้งใน metadata นี้ได้สำหรับนี้ก็คือแท็กชุดนี้เนี่ยมักจะเอามานิยมใส่อยู่ในแท็ก head title style base link meta script no script browser support แน่นอนทุกตัว ทีนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอื่นๆ อย่างเช่นเราเอาแท็ก base เนี่ยไปใส่ใน head แท็ก base เนี่ยจะเป็นการตั้ง root ของการเรียกหาไฟล์นะครับอ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะเป็นการใช้ style tag ซึ่งก็จะเอามาใส่อยู่ใน head อันนี้เนี่ยจะเป็นการเขียน ซี เอส เอส ลงในไฟล์นั้นๆ บางทีก็เรียกกันว่า internal style หรือ embed style ก็จะเป็นประมาณนี้ เราจะเขียน ซี เอส เอส อยู่ใน head อ่า นี่คืออะไร link tag นะครับ อันนี้ก็จะพูดถึงการดึงหาไฟล์ ซี เอส เอส ข้างนอกก็คือ external ซี เอส เอส นั่นแหละนะครับ ก็จะเอามาใส่อยู่ใน head เหมือนกัน อ่า ถ้าพูดถึงประสบการณ์การใช้งานเนี่ย ตัวผมเองนะครับ ถ้ามาถึงเนี่ยผมจะเขียน tag head ผมจะไม่เขียน tag HTML นะ ผมจะเขียน tag head แบบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะใส่พวก meta data ต่างๆ เนี่ย ก็ถึงจะใส่ลงไปใน head ตัวนี้ อันนี้ก็คือประสบการณ์ส่วนตัว ซึ่งถามว่าใช้ไหมก็คือใช้ตลอดนะครับ ก็คือจะใช้คู่กับ body ตลอด สาม แท็กหลักที่ผมมักจะเปิดขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีนี่แหละ doctype head แล้วก็อันต่อไปคือ body อ่ะสมมุติว่าเราใช้ head เนี่ย แล้วเรารันขึ้นมา มันจะยังไม่มีผลลัพธ์อะไรบอกเรานะครับ อันนี้เนี่ยเห็นไหม Live Server เนี่ยเขามีการ inject script เข้าไปใน head นะครับ เพื่อให้มัน render อัตโนมัติเวลาเราแก้คำอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เปิดผ่าน Live Server เนี่ย มันจะไม่มีอันนี้ขึ้นมานะ อะไรที่เป็นการทำงานเบื้องหลังเนี่ย มันจะมาซ่อนอยู่ใน head ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดูตัวอย่างคร่าวๆกันว่าใช้งานกันยังไงบ้าง อย่างอันนี้ ดับเบิลยู ที School ก็จะมี head อยู่ตรงนี้ ใน head เนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดเยอะมาก ก็จะมีแบบ viewport มีตัวนี้สำหรับ เอส อี โอ keyword แล้วก็ description นี่ก็ เอส อี โอ เหมือนกัน ก็ประมาณนี้เนี่ยจะมีการลิงก์ไปหาไฟล์ต่างๆนะครับ แล้วก็อย่างเช่นอันนี้เว็บของ เจ็ดทับเจ็ด House เองเนี่ย ผมก็เขียน head ไว้นะครับ แต่เขียนไม่เยอะเท่าไหร่ก็จะมี charset เนี่ยที่ใช้ แล้วก็มี viewport แล้วก็มีพวกลิงก์ไปหา ซี เอส เอส ต่างๆ นี่อันนี้ลืมทำ เอส อี โอ นะเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือตัวอย่างให้ดูของ head ต่อไปนะครับ แท็กที่หลายๆ คนก็น่าจะคุ้นเคยกันดีก็คือแท็ก title รายละเอียดเนี่ยมันจะคือการตั้งชื่อเอกสาร เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยส่วนนี้ก็คือผลลัพธ์ของ title title เนี่ยก็จะเอาไปใส่ใน head ย้ำว่าเสมอ วิธีใช้งานเนี่ยมันจะเป็นการตั้งชื่อเอกสารเป็นข้อความเท่านั้น แล้วก็มันจะโชว์อยู่ที่ browser title bar หรือจะโชว์อยู่ที่ page tab นะครับ ก็คือตรงนี้ อย่างอันนี้ไม่ได้ทำ title ไว้ มันก็เลยไม่มี แล้วก็ title เนี่ยเป็น require ด้วย ก็คือแบบว่าจำเป็นมากที่จะต้องอยู่ในเอกสาร HTML นะครับ ดังนั้นทุกไฟล์ต้องมี title title มันจะเป็นส่วนสำคัญมากสำหรับ เอส อี โอ ก็คือตัวบอทเนี่ยมันจะรู้ได้ยังไงว่าเรื่องนั้นเกี่ยวกับอะไร Page title เนี่ยมักจะถูกให้ตัวอัลกอริทึมของ Search Engine เนี่ยเป็นตัวที่ตัดสินใจว่าจะ list เนื้อหานี้ลงไปยังไงนะครับในฐานข้อมูล ก็สรุปก็คือ define a title ก็คือหมายถึงว่าตั้งชื่อบน browser toolbar ตัวนี้อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นการเก็บชื่อเวลาที่เราเนี่ย favorite หรือ bookmark มันลงไปในเบราว์เซอร์ตัวนี้ title นี้ก็จะถูกตั้งไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นการ display ก็คือเหมือนกับว่าเอาชื่อ title เนี่ยออกมาแสดงผลที่ Search Engine นะครับ ทิปเล็กๆ น้อยๆ ก็คือว่าถ้าจะให้ดีนะครับ เราก็ควรที่จะเขียน title ไหนยาวๆหน่อย ถ้าเขียนสั้นไปเนี่ยมันจะไม่ดีเนาะมันจะไม่มีการ relate หรือเชื่อมโยงคำหลีกเลี่ยง หนึ่ง หรือ สองคำควรจะมียาวๆหน่อย Search Engine เนี่ยมันจะแสดงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ตัวอักษรบน title ดังนั้นก็ไม่อย่าให้ยาวเกินก็แล้วกันเอาแบบพอดีพอดี อันนี้เขาบอกว่า do not use just a list of words ก็คือแบบอย่าใช้แค่แบบเป็นคำๆแต่พยายามทำให้มันดูเหมือนเป็นคำโปรย เพราะว่าถ้าเราใช้เป็นคำๆเนี่ยมันอาจจะลดผลลัพธ์ในการค้นหาก็ได้ สรุปก็คือว่าให้เราพยายามตั้ง title เนี่ยให้มันแบบว่าเป็นคำที่มีความหมายแล้วก็แม่นยำก็คือตรงไปกับเนื้อหานะครับ เราไม่สามารถที่จะตั้ง title มากกว่า หนึ่ง อันได้ หมายความว่า title เนี้ยมันตั้งได้อันเดียวต่อหน้านั้น support ทุกเบราว์เซอร์อ่ะประสบการณ์ส่วนตัว อันนี้ผมใช้บ่อยมากนะครับ แล้วก็ผมมองว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นประสบการณ์แรก ๆ ของทุกคนด้วย เพราะว่าเวลาที่เรียนเนี่ยเขาก็มักจะสอน tag title นี้เพื่อให้เราได้เรียนรู้ว่าเออมันเอาไปทำอะไร ด้วยความที่ว่าถ้าเราใช้ title เป็นเนี่ย มันก็จะส่งผลดีกับ เอส อี โอ จริงๆ ก็คือมันอาจจะขึ้นไปที่ Google Result ก็ได้ ถ้าเราตั้ง title สวยๆ ตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าผมเขียน title อย่างนี้ วิธีใช้มันเนี่ยก็คือว่าตั้ง ชื่อเอกสารหรือชื่อเว็บอะไรลงไปเลยก็ได้นะครับ สมมุติประมาณว่า HTML Club นี่ประมาณนี้แล้วรันดูนะจะเห็นได้ว่าชื่อตัวนี้มันเปลี่ยนแล้ว พอเราพอเรา refresh ปุ๊บนี่เห็นไหมมันมาแล้ว HTML Club อันนี้ก็คือตัวอย่างการใช้ title ถ้าเราคลิกขวา inspect ดูเนี่ย มันก็จะประมาณนี้ แท็กต่อไปนะครับก็คือแท็ก body ซึ่งเป็นแท็กที่สำคัญมาก ๆ อีกอันหนึ่งที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี body เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้นะ เป็นแท็กคู่ มันจะเป็นการเก็บเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถแสดงผลได้เนี่ยลงไปอยู่ในนั้น แท็ก body เนี่ยจะเป็นการบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันคือ body ของเอกสาร แล้วก็ตัว body เนี่ยจะรวมเอาเนื้อหาทั้งหมด อย่างเช่น หัวข้อเนื้อหา paragraph รูปภาพ hyperlink ตารางแล้วก็ list ต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการที่จะให้มันโชว์อยู่บนหน้าเว็บเนี่ย เราจะเอามาใส่ใน body Note ก็คือว่ามันสามารถที่จะมี body ได้แค่เพียงอันเดียวเท่านั้น ซึ่งอันนี้มันก็จะเหมือนกับ head ด้วย head ก็จะมีได้อันเดียวนะครับ body ก็จะมีได้อันเดียวเช่นกัน ใช้งาน global attribute ได้ แล้วก็สามารถใช้งาน event attribute ได้ด้วยนะครับ ตัวอย่างของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือว่าใน tag body ก็จะมีแท็กข้างในอยู่ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนกับว่าใส่ ซี เอส เอส ลงไป ใส่สีลงไปเนาะ ถ้าเราเลื่อนดูเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหม เอา ซี เอส เอส ไปชี้หาพื้นหลังอย่างตัวนี้ก็จะเป็นรูปภาพเนี่ย อันนี้ก็คือชี้ไปที่ body นะครับสำหรับประสบการณ์ส่วนตัวตัว body เนี่ยก็แน่นอนผมใช้ประจำ body ก็คือเปิดแท็กแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็เวลาเขียนโค้ดเขียนอะไรไปเนี่ย ผมก็เขียนใน body แต่ในบางครั้งเนี่ยสมมุติผมเขียน ซี เอส เอส แบบ test อย่างเงี้ย ผมก็จะเขียนสไตล์ลงใน body ด้วยนะครับ แท็กสไตล์เนี่ยใช้ที่ body ด้วยก็ได้ แต่ว่าใช้ชั่วคราวพอเราทำเสร็จเรา clean code อย่างเงี้ย เราเอาไปใส่ที่ head ดีกว่า มันจะได้ดูเป็นระเบียบแล้วก็ถูกหลักมากกว่า เมื่อเรารันเนี่ย ถ้า body เฉยๆ มันก็จะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะยังแบบเงียบๆอยู่นะครับสำหรับตัวอย่างนะครับก็ง่ายๆก็คือสมมติ inspect ดูเนี่ยทุกเว็บจะต้องมี body ไม่มีไม่ได้ ถ้าเราเอาเมาส์มาชี้ นี่คือเราจะเห็นพื้นฟ้าๆก็คือทั้งหมดของ body นะครับ ผมกด delete ปุ๊บเนี่ยมันหายไปหมดเลย อันนี้ก็คือความเป็นมาของ body นั่นเอง แท็กต่อไปเนี่ยก็จะเป็นชุดแท็กของ h one to h six อันนี้ทุกคนน่าจะเคยใช้แน่ๆ และอันนี้มันค่อนข้างที่จะแบบสากล เอาไว้เขียนหัวข้อ เอช หนึ่ง เนี่ยมันจะทำให้ตัวหนังสือเนี่ยใหญ่มากที่สุด แล้วก็เรียงไปเรื่อยๆ มันจะเล็กลงไปเรื่อยๆ เหมือนที่เรารู้กันดี ตัวคุณสมบัติของ heading tag และการใช้งานเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็อันนี้มันจะบอกว่า h หนึ่ง ถึง h หก tag เนี่ยใช้สำหรับตั้งชื่อหัวข้อเรื่อง เอช หนึ่ง เนี่ยมันจะเป็นการ define หัวข้อเรื่องที่สำคัญมากที่สุด ในขณะที่ เอช หก มันจะสำคัญน้อยที่สุด พยายามใช้ เอช หนึ่ง เนี่ยแค่อันเดียวต่อหนึ่งหน้า มันจะช่วยบอกว่าอันนั้นเนี่ยทั้งหน้านั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไร ซึ่งมันส่งผลกับ เอส อี โอ ด้วยเหมือนกัน เพราะบอทจริงๆแล้วมันอ่านทั้งหน้านั่นแหละ แต่ว่ามันก็ต้องพยายามดูด้วยว่าอันไหนสำคัญสุดนะครับ ซึ่งอันที่มันจะบ่งบอกก็คือ เอช หนึ่ง นี่แหละ Also นะครับ do not skip heading level ก็คือพยายามอย่าไปข้ามการใช้งาน ให้เริ่มใช้ที่ เอช หนึ่ง ก่อนเสมอ จากนั้นค่อยใช้ เอช สอง ตามลำดับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะ ก็อ่ะโอเค อันนี้ก็จะศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับ ตอนนี้ผมเริ่มหัดเขียนโค้ดครั้งแรกเนี่ย heading เนี่ยมันเป็นโค้ดแรกๆที่ผมพยายามทำความเข้าใจมันนะครับ ก็คือแบบว่า เอช วัน เนี่ย สมมุติเราบอกว่า HTML Club แล้วผมก็เล่นมันขึ้นมาเนี่ย อันเนี้ยคือครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ย ผมก็จะสงสัยว่าถ้าเราไม่เขียน tag เอช วัน เนี่ย มันจะได้แบบนี้มา ถ้าเราอยากเขียนตัวหนังสือตัวใหญ่ เราก็จะใช้ tag เอช วัน จากนั้นเนี่ยผมก็ได้รับรู้ว่า เอช หนึ่ง เนี่ย มันมีผลกับ เอส อี โอ ด้วย ซึ่งก็ถ้าใครปรับ เอส อี โอ เก่งๆเนี่ยเขาก็จะมาดูกันเกี่ยวกับตรงนี้ มันก็ต้องใช้ความชำนาญหรือความรู้ในระดับหนึ่งว่าเขียนประมาณไหนมันถึงจะแบบดี แล้วก็จากประสบการณ์เนี่ยเอาจริงๆนะใช้เต็มที่ก็คือถึงแค่ เอช สี่ นะครับ เอช ห้า เอช หก เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่ามันเริ่มเล็กแล้ว แล้วเราก็เริ่มไม่มีความจำเป็นที่จะต้องจัดคำให้มันแบบเป็นหัวข้อขนาดนั้น ผมใช้เนี่ยใช้แค่ หนึ่ง สอง นะครับ สาม สี่ นี่คือแบบเกินแล้ว โอเวอร์แล้ว หลักๆก็จะใช้แค่ หนึ่ง ถึง สาม หรือ สี่ ประมาณนี้ ตัวอย่างการใช้งานนะครับ สมมุติว่า เอช สอง ใช่ไหม HTML Club นะครับ เราก็จะเห็นว่าขนาดมันเริ่มแบบว่าเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ อืม แล้วเราก็ลองเปลี่ยนดูนะครับ เอช สาม เอช สี่ เอช ห้า เอช หก นี่ อันนี้มันก็คือ heading tag ทั้งหมด หนึ่งถึงหก หก ก็คือเล็กสุด เห็นไหมว่ามันเล็กเกินไป <laughs> มันเล็กเกินกว่าที่คนทั่วไปจะเอามาใช้กัน ก็เลยเป็นสาเหตุว่าไม่ค่อยได้ใช้อะใช้เต็มที่ก็แค่ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ tag head tag title tag body แล้วก็ heading tag ทั้ง หก อันนะครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์แล้วก็เพิ่มเติมความรู้ให้กับทุกคนที่กำลังศึกษา HTML อยู่นะครับ ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ